How much of the galaxy have we actually searched
Oh,
for life?
see, that big volume that you need to search through. Set that equal to the volume of the Earth's oceans.
Okay.
All that water. So how much have we sampled in the last 50 years? One 12-ounce glass. It's not a lot. And so if you were looking for fish in the ocean, are there any fish in the Earth's ocean? Here's a glass. I'm going to scoop up a glass and I'm going to look at it. And there aren't any fish in there. Can you claim that there are no fish in the ocean?
Yeah, you'd be stupid to do so.
Yeah.
How much of the galaxy
เอ้ยผมชอบดูคลิปอะไรแบบนี้นะ ผมว่าแม่งเจ๋งดี มันทำให้บางครั้งอ่ะ เราได้เห็นถึง มุมมองหรือว่าสัดส่วนจาก คนที่เขาทำงานเรื่องพวกนี้อยู่ทำให้แบบว่า อย่างน้อยๆมันทำให้เราได้เข้าใจว่าโอเค คนที่ออกมาพูดเนี่ย คือเขาทำงานแนวนี้เขามีข้อมูลอยู่จริงๆนึกออกใช่ไหม มันไม่ใช่ข้อมูลแบบว่าที่แบบมั่วซั่วตัวเหลงขึ้นมา มันก็เลยทำให้เราเห็นถึง เรื่องของ คำถามที่ว่าทำไมเราถึงยังไม่เจอมนุษย์ต่างดาวทำไมมนุษย์ต่างดาวถึงยังไม่มา บนโลก ถ้าสมมุติว่านอกโลกมันมีสิ่งมีชีวิตอยู่จริงๆอะนะ ก็คือสำหรับใครที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษเดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังว่าคลิปนี้เขาพูดถึงอะไร คือคนนี้คือ Neil deGrasse Tyson ใช่ไหมคนนี้เขาเป็นastrophysicist ก็คือเป็นเหมือนกับ คนที่ศึกษาเกี่ยวกับฟิสิกส์ในสเกลใหญ่ในสเกลแบบว่าระดับจักรวาลอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วคนนี้เขาก็นั่งคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งผมเดาว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็น่าจะเป็น คนที่ศึกษาในศาสตร์ใกล้ๆกันนะครับ เพราะว่าอันเนี้ยเขาพูดถึงในเรื่องที่ว่าแบบ ในกาแล็กซี่ของเราอะ เรา สำรวจ หาสิ่งมีชีวิต ตลอด 50 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เราสำรวจไปเยอะแค่ไหนแล้ว อะไรแบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่ Neil deGrasse Tyson เขาถาม สิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาถาม อันนี้พูดแค่ในกาแล็กซี่นะ ในกาแล็กซี่ก็คือ ในทางช้างเผือกปะกาแล็กซี่เราคือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกปะอันนี้ไม่ได้พูดถึงในจักรวาลนะ กาแล็กซี่นี่คือแบบเล็กมากๆอะ ถ้าเทียบกับจักรวาลเขาพูดถึงแค่กาแล็กซี่ แล้วผู้หญิงเขาก็บอกว่าถ้าเอาแค่ในกาแล็กซี่นะ ดวงดาวที่ มี สถานะใกล้ๆกับโลก ก็คือเป็นดวงดาวที่ น่าจะ มีโอกาสที่จะมีสิ่งมีชีวิตเนี่ย ทั้งหมดในกาแล็กซี่เนี่ย ถ้าให้ ประมาณเอาว่า เป็นเหมือนมหาสมุทร บนโลกเนี้ย เป็นเหมือนน้ำในมหาสมุทรบนโลกเนี้ย ที่เรา ไปตรวจสอบแล้วอะว่ามีสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าอะ ภายใน50ปีที่ผ่านมาเขาประมาณเอาว่าเหมือนเรา เอาแบบแก้วน้ำใบหนึ่งไปตักน้ำมาจาก ในมหาสมุทรอะแล้วก็เอาขึ้นมาดูว่ามันมีปลาเปล่า แล้วก็ไม่มีปลา นึกออกปะ คือในกาแล็กซี่ของเรามันคือมิลกี้เวย์ใช่ไหม ก็คือมันทำให้เราได้เห็นถึง มุมมองว่า ภายใน50ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่ได้ สำรวจ อะไรเลยจริงๆอ่ะ นึกออกใช่ไหม คือ ถึงแม้ว่าอัตราส่วนมันอาจจะ ไม่เท่ากับของจริงคืออัตราส่วนที่เขายกตัวอย่างมาก็คือ แก้วน้ำหนึ่งแก้วต่อมหาสมุทร บนโลกนี้ อะไรแบบเนี้ยแต่ในความเป็นจริงมันอาจจะเป็นแบบว่า กะละมัง หนึ่งกะละมัง ต่อ มหาสมุทรบนโลกนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ผมว่ามันก็ยังไม่ต่างกันมากอ่ะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะบอกว่าเนี่ยเราตักน้ำขึ้นมาจากมหาสมุทรหนึ่งแก้วแล้วเราไม่เจอปลาแล้วก็บอกว่าในมหาสมุทรมันไม่มีปลาเนี่ย ก็คือ มันสรุปแบบนั้นไม่ได้ไงเพราะฉะนั้นคำถามที่ว่า เฮ้ย มันมีสิ่งมีชีวิต นอกเหนือจากบนโลกนี้หรือเปล่าอันนี้เขาคงจะพูดถึงแบบสิ่งมีชีวิตที่มันเป็น สิ่งมีชีวิต ทรงภูมิปัญญาอย่างเช่นแบบก็คือเหมือนมนุษย์ที่แบบว่ามีความคิดความอ่านได้หรือว่าอย่างน้อยๆคือเป็นสิ่งมีชีวิตที่มันมีขนาดใหญ่มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอ่ะอย่างแบบหมูหมากาไก่อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวผมว่า ไม่น่าจะเกี่ยว กับ เรื่องของการถกเถียงกันในเรื่องพวกนี้นะผมรู้สึกว่าสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ยมันน่าจะมีอยู่เยอะมากๆนะ ในจักรวาลอ่ะเอาแค่ในจักรวาล แต่ว่าการที่จะพัฒนาขึ้นมาเป็นแบบสิ่งมีชีวิต แบบว่าระดับแบบที่มีหลายเซลล์ที่มีขนาดใหญ่เนี่ยมันน่า ต้องใช้เวลาเยอะกว่าการที่แบบอยู่ๆจะมีสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวขึ้นมา เพราะฉะนั้นน่ะมันก็เลยเหมือนแบบ ทำให้รู้สึกว่า ต่อให้มันมี เอเลี่ยนอยู่แต่เราก็คงยังไม่เจออันนี้คือในมุมนึง ส่วนอีกมุมนึงที่ทำให้มันได้เห็นถึงมุมมองก็คือถ้าสมมุติเราเป็นปลาที่อยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ย เราจะสื่อสารกับปลาที่อยู่ใน มหาสมุทรอินเดีย มันคงจะไม่มีทางทำได้ปะ นึกออกไหม มันคงจะไม่มีทางทำได้กับการที่แบบปลาแบบสองมหาสมุทรแม่งจะสามารถ มาเจอกันได้อะ หรือแบบจะติดต่อสื่อสารกันได้ อย่างน้อยก็ในช่วงชีวิตเนี้ย อันนี้มันพอผมดูแล้วมันทำให้ผมรู้สึกกันนะว่าแบบ แม่ง เป็นเรื่องที่น่าเสียดายเหมือนกันที่เราอาจจะมีชีวิตอยู่ไม่ถึงตอนนี้แบบว่าคนแม่งสามารถติดต่อกับเอเลี่ยนได้ แต่ถ้าคิดแบบนี้ก็คือ เราฟันธงไปแล้วว่ามันมีเอเลี่ยนอยู่จริง เอาจริงๆเป็นการบอกอ้อมๆหรือเปล่าว่าในจักรวาลนี้ไม่มีเชื้อเพลิงพอที่จะทำให้เราเจอเขาหรือว่าเขาเจอเรา ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของการที่เรายังไม่สามารถใช้เชื้อเพลิงได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยหรอมั้งครับ คือเอาง่ายๆ แหล่งเชื้อเพลิงที่ ดีที่สุดของเรา ในระบบสุริยะจักรวาลเนี้ยก็คือพระอาทิตย์ ซึ่งณตอนเนี้ย คือถ้าที่ผมจำไม่ผิดอ่ะเหมือนว่าเขาจะวัดเรื่อง ความ advance ของ civilization เนี่ยเขาวัดกันที่ว่า เผ่าพันธุ์นั้นเนี่ยสามารถใช้พลังงานจาก ดวงอาทิตย์หรือว่าเขาใช้คำว่าดวงดาวของระบบของตัวเองได้ดีแค่ไหนป่ะ ไอเรื่อง การ จัดว่า civilization นั้นๆแม่งอยู่ในระดับไหนแล้วอ่ะอย่างของมนุษย์เนี่ยมนุษย์ยังใช้พลังงานจากดวงอาทิตย์ได้แบบ แค่นิดเดียวอ่ะมันไม่มีประสิทธิภาพอ่ะ ขอบคุณคุณอเฟรสสำหรับช็อกโกแลตปั่นเดือนที่6ด้วยฮะ คือเพราะฉะนั้นถ้าจะพูดถึง เรื่องของ พลังงานนี่น่าจะต้องอีกไกลก ว่าที่แบบว่ามนุษย์จะสามารถใช้พลังงานได้อย่างแบบเต็มประสิทธิภาพเพื่อที่จะแบบใช้ในการทำนู่นทำนี่ ส่วนเรื่องของจักรวาลคู่ขนานเหรอ ผมว่าก็น่าสนใจนะ ตอนนี้มันเริ่มมีทฤษฎีที่ว่า เรียกว่า Kardashev Scale ใช่ไหมที่แบบว่าวัดว่า สิ่งมีชีวิตมันเป็นสิ่งมีชีวิตในระดับไหน เหมือน ปัจจุบัน เรื่องของ Parallel Universe หรือจักรวาลคู่ขนานนี่ เหมือนมีฟิสิกส์หลายแขนงที่ คิดว่ามีอยู่จริงจากการคำนวณและเพียงแต่ว่า คือในทางทฤษฎีเนี่ย คิดว่าน่าจะมีอยู่จริงแต่ในทางปฏิบัติ ในทางปฏิบัติแค่ไม่รู้ว่าจะเดินทางไปยังไง อะไรอย่างนี้ปะ แล้วก็ ผมเคยไปดูคลิปคลิปหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้ที่เขาบอกว่ามันสามารถเดินทางไปยังจักรวาลคู่ขนานได้ผ่านทางหลุมดำอ่ะ คือถ้าสมมุติว่าเข้าไปในหลุมดำ ก็จะสามารถไปโผล่ที่จักรวาลคู่ขนานได้ ก็เลยรู้สึกว่า ถ้าสมมุติว่า สามารถ ใช่ใช่มีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีแต่ว่าในทางปฏิบัติอ่ะมันก็ไม่รู้หรอกว่า จะทำได้ จริงๆหรือเปล่าหรือจะทำได้ภายในแบบ กี่ปีข้างหน้าอะไรแบบเนี้ย แล้วจะกลับมาที่เดิมได้ไหม นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ คือปกติแล้วเนี่ย ก่อนหน้านี้ที่เขาเข้าใจกันก็คือหลุมดำเนี่ยเราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้โดยที่ไม่ตายเพราะว่าหลุมดำเนี่ย มันเป็น มันเป็น anomaly ที่ แรงโน้มถ่วงรอบๆอ่ะมันเรียกว่า มันเยอะมากๆจนกระทั่งว่าถ้าสมมุติว่าเราเข้าไปใกล้หลุมดำเนี่ยคือตัวเรามันจะแบบว่าโดนยืดออกเป็นสปาเกตตี้จนเราตาย อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาเข้าใจว่าหลุมดำเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่ว่า พอมีการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ย เหมือนนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาค้นพบว่าจริงๆเนี่ยหลุมดำมันมีหลายแบบมันไม่ได้มีแบบเดียวแล้วมันมีบางแบบที่มันไม่ใช่หลุมดำที่เป็น วงกลมอะครับแต่มันเป็นหลุมดำที่เป็นโดนัท คือหลุมดำที่เป็นวงกลมก็คือ คุณนึกภาพลูกฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยแต่หลุมดำที่เป็นโดนัทคือถ้านึกภาพโดนัทใน แบบ มิติที่สี่มันคงจะนึกภาพออกได้ยากแต่มันไม่ใช่ หลุมดำที่เป็นวงกลมอ่ะมันเป็นหลุมดำที่เป็นโดนัทแล้วพอมันเป็นหลุมดำที่เป็นโดนัทเนี่ยมันเลยทำให้ แรงโน้มถ่วงรอบๆหลุมดำประเภทนั้นเนี่ยมันเหมือนมันถูกหักล้างกันออกไปจนมันมีจุดที่เราสามารถเคลื่อนที่ผ่านหลุมดำหลุมนั้นไปได้โดยที่ไม่โดนแรงโน้มถ่วงดึงตัวออกจนแบบว่ากลายเป็นสปาเกตตี้อันนี้คือในทางทฤษฎีนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วก็คือ ในทางปฏิบัติมันก็คงจะ เป็นไปได้แบบยากที่เราจะไปพิสูจน์อ่ะคืออย่างน้อยๆก็อีกนานอ่ะอย่างน้อยๆก็คือเราต้องผ่านเรื่องแบบว่า ใช้พลังงานจาก ดาวฤกษ์ของเราให้มีประสิทธิภาพให้ได้ก่อน เพราะว่า คือเอาง่ายๆว่าการจะแบบว่าไปถึงหลุมดำอ่ะ มันต้องมีเรื่องการที่แบบว่า สามารถเอายานอย่างน้อยๆคือสามารถเอายานอวกาศไปถึงใกล้ๆหลุมดำได้ ซึ่งแน่นอนครับมันไม่จำเป็นต้องส่งคนไปคือมันส่งโดรนเข้าไปส่งอะไรเข้าไปอย่างนี้ก็ได้เนาะแต่นั่นแหละคือหลุมดำที่เราจะไปลองเนี่ยไม่อยู่ห่างไกลจากโลกออกไปแบบไม่รู้กี่ล้านปีแสง คือมันก็ต้องแก้ปัญหา2อย่างให้ได้ก่อน1ก็คือเรื่องพลังงาน2ก็คือทำยังไงให้เดินทางได้เร็วกว่าแสงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคือความเข้าใจในฟิสิกส์ของมนุษย์ก็คือ เราไม่สามารถเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสงได้ไม่ว่ายังไงก็ตามนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเรายังไม่สามารถก้าวข้ามขีดจำกัดเรื่องการเดินทางได้เร็วกว่าแสงอ่ะ ก็คือ มันก็ไม่มีทางที่จะ ไปถึง หลุมดำที่ว่าด้วยซ้ำเพราะว่ามันอยู่ห่างออกไปแบบเป็นล้านล้านปีแสงอะไรแบบเนี้ยหรือแบบพันล้านปีแสงหรือแบบเอาแค่แบบ1 ล้านปีแสงก็คือแบบมันไม่มีทางไปถึงแล้วอ่ะ แต่ถ้าสมมุติว่า มันมีวิธีการที่ทำให้เราสามารถเคลื่อนที่ไปได้เร็วกว่าแสง ซึ่ง ในทางทฤษฎีก็มีโอกาสเป็นไปได้อีก อะไรอย่างเงี้ย ส่งไปได้แต่สื่อสารกลับไม่ได้จะส่งไปทำอย่าง เอาไม่แน่นะพี่ผมว่าแค่ส่งไป แต่สื่อสารกลับไม่ได้ ก็น่าสนใจแล้วนะอย่างแบบ Interstellar เงี้ย Interstellar ก็คือส่งคนเข้าไปแต่ว่าแบบสื่อสารกลับมาไม่ได้ใช่ไหมแต่นี้เราอาจจะส่งหุ่นยนต์เข้าไปแล้วแบบให้หุ่นยนต์มันไปทำนู่นทำนี่ไว้ก่อนถ้าสมมติมันสามารถแบบไปได้นะ ส่วนเรื่องการเดินทางเร็วกว่าแสงอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่า คือการเดินทางเร็วกว่าแสงเนี่ย มันจะมีในเรื่องของการ ขยายแล้วก็การบีบอัด สเปซเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้อง ไอ มันจะมี เขาเรียกว่าเครื่อง warp เหรอ warp drive ที่แบบว่ามันมาจากหนังไซไฟจนในปัจจุบันมันน่าจะแบบว่า มีคนแบบว่าคิดค้นขึ้นมาในทางทฤษฎีแล้วอะ เนี่ย Warp Drive have finally become reality German physicist found a solution อันนี้เป็นคลิปเมื่อเดือนที่แล้ว เขาบอกว่า Warp Drive นี่น่าจะสร้างได้แล้ว เนี่ยจริงๆ คลิปแนวนี้มันมีมาหลายปีแล้วนะ ไอ้พวกแบบว่า ทฤษฎีทางฟิสิกส์ ที่เขาคิดว่ามันจะสามารถเป็นไปได้ก็คือสร้างแบบพวก warp drive ทำให้เราสามารถเดินทางได้เร็วกว่าแสงอะ เหมือนมันเล่นกับการบีบอัด space อะ space คือถ้าแปลเป็นภาษาไทยมันจะใช้คำว่าอะไรอะ ไม่แล้วคือ Warp Drive ในที่เนี้ยมันไม่ใช่แบบไอ้ Warhammer คือแบบ Warhammer เนี่ยมันเปิดประตูมิติเข้าไปในอีกมิติหนึ่งแล้วก็เปิดประตูมิติเปิดประตูมิติออกจากมิตินั้น แล้วก็ไปโผล่อีกที่หนึ่งใช่ปะแต่อันเนี้ยไม่ใช่ มันเป็นเหมือนการบีบอัดหรือการขยายห้วงมิติ ก็คือให้เรานึกภาพว่าณตรงเนี้ย เราสามารถบีบอัดให้มันแคบลงได้ หรือเราสามารถขยายให้มันกว้างขึ้นได้ คือคุณนึกภาพ ถ้าสมมุติว่าจะให้อธิบายให้เห็นภาพก็คือ คุณนึกภาพว่าผมอะทำมืออยู่เฉยๆใช่ปะ แต่ว่าถ้าสมมติผมมีเครื่องที่สามารถขยายห้วงมิติตรงนี้ได้อะ ที่คุณจะเห็นนะตอนเนี้ยก็คือเหมือนมือผมอะจะค่อยๆใหญ่ขึ้น แล้วก็ค่อยๆแยกออกจากกันนึกออกปะโดยที่มือผมอะอยู่เฉยๆแต่อันเนี้ยมือผมขยับ แต่ผมทำเอฟเฟกต์ให้ดูว่าถ้าสมมุติมันมี Warp Drive ที่มันสามารถขยายห้วงมิติณบริเวณนี้ข้างหน้าผมได้จริงๆอ่ะมือผมมันจะต้องค่อยๆขยายขึ้นนึกออกใช่ปะ แล้วก็ถ้าสมมุติว่ามันบีบอัด ห้วงมิติข้างหน้าได้คือ มือมันก็จะค่อยๆเล็กลง แล้วก็ค่อยๆ เข้าใกล้ คือมันไม่ สำหรับผมอะคำว่า portal อะมันเหมือนเป็นการเปิดประตูมิติไปอีกมิติหนึ่งเลยนึกออกไหมแต่ว่าอันเนี้ยมันยังเป็นมิติของเราเว้ยเพียงแต่แค่ว่ามันขยายหรือมันบีบ ห้วงมิติของเราได้ แล้ว อันเนี้ยมันเลยเป็นคอนเซปต์ที่ว่าเราจะสามารถใช้ไอคอนเซปต์ในการบีบอัดหรือในการขยายห้วงมิติตรงเนี้ยมาทำ warp drive ให้ยานอวกาศของเราเนี่ยแม่งเคลื่อนที่เร็วกว่าแสงได้ยังไง อะไรแบบเนี้ยนะ ก็คือ เขามองว่าให้นึกภาพว่า เราสามารถทำ warp drive เป็นเหมือนหลอด แล้วเราอ่ะเคลื่อนที่ไปตามหลอด แล้ว ระหว่างที่เราเคลื่อนที่ไปตามหลอดอ่ะ ไอ้ warp drive ตัวเนี้ยมันจะทำหน้าที่ บีบ ห้วงมิติข้างหน้ายาน แล้วก็ขยายห้วงมิติข้างหลังยาน แล้วมันจะทำให้ยานเนี่ยแม่งเคลื่อนที่ผ่านห้วงมิติไปได้ โดยที่ ตัวยานอ่ะมันไม่ต้องขยับ นึกออกปะแต่ว่าการบีบอัดแล้วก็การขยายของห้วงมิติอ่ะมันเป็นตัวทำให้ยานอ่ะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า แล้วความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ย มันจะ เร็วกว่า แสง อันนี้คือที่ทางทฤษฎีเขา คิดกันขึ้นมานะ ซึ่งส่วนใหญ่อะไรที่มันทำไม่ได้ในปัจจุบันอะแต่ว่ามันมีทฤษฎีคิดค้นขึ้นมา ในอนาคตมันก็อาจจะทำได้ นึกภาพแบบเวลาไส้เดือนมันคลานใช่ เวลาไส้เดือนมันคลานเนี่ย คุณจะเห็นว่า บางส่วนของไส้เดือนอ่ะมันหด ส่วนบางส่วนของบางส่วนของไส้เดือนอ่ะมันขยาย นึกออกปะถ้าคุณนึกภาพว่าถ้าคุณอยู่ในตัวไส้เดือนอ่ะ คุณอยู่เฉยๆอ่ะแต่ว่ากล้ามเนื้อของไส้เดือนบางส่วนมันหดแล้วบางส่วนมันขยาย คุณจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า ต่อให้คุณอยู่ในตัวไส้เดือนเฉยๆ อันเนี้ยผมว่ามันเป็นทฤษฎีที่น่าสนใจ แต่เท่าที่ผมเข้าใจอ่ะการทำแบบนั้นอ่ะมันต้องใช้ antimatter อะไรพวกเนี้ย ซึ่ง antimatter หรือ dark matter ก็ไม่รู้อ่ะที่ภาษาอังกฤษเขาใช้นะ ซึ่ง ปัญหาคือการที่จะผลิต ไอ้พวก antimatter หรือว่าไปหาไปรวบรวมมาเนี่ย มันทำได้ยากมากๆ เนื่องจากว่ามันหาได้ยาก ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันใช้คำว่า anti matter หรือ dark matter คือเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยสองอย่างนี้มันน่าจะเป็นคนละอย่างกันปะแล้วใน warp drive เนี่ยมันอาจจะต้องใช้ทั้งสองอย่าง หรือมันต้องใช้อันใดอันหนึ่งผมจำไม่ได้แล้วต้องไปนั่งดู เพราะว่าผมชอบดูคลิปพวกนี้เมื่อสมัย 2-3 ปีที่แล้วอ่ะคือมันมีคลิปแนวนี้ออกมาเยอะมาก แล้วเนี่ยในช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมา ก็เหมือนจะมีคลิปแนวนี้ออกมาอีกเนี่ยเดี๋ยว เอาไว้มานั่งดูคลิปนี้ว่า คลิปนี้ 16 นาทีอะที่เขาบอกว่าWarp Drive มัน เป็นไปได้ทางทฤษฎีมันเป็นยังไง แล้วร่างเราจะไม่แหลกใช่ไหมคะ ผมว่า ไม่ จริงๆการที่เรามองว่า ห้วงมิติ รอบๆตัวเรารวมถึงตรงตัวเราด้วยมันโดนบีบอัดหรือมันโดนขยายเนี่ย มันไม่น่าจะเหมือนการโดนบีบหรือโดนดึง คือถ้าสมมุติว่าเราโดนดึง หรือเราโดนบีบให้ตัวเราเล็กลงในขณะที่ห้วงมิติรอบๆเราอ่ะมันยังมีขนาดเท่าเดิมอ่ะ คือมันจะมีผลต่อร่างกายเราเว้ยแต่ถ้าสมมุติว่าห้วงมิติรอบๆเรารวมถึงตัวเรามันโดนบีบอัดหรือโดนขยายอ่ะ ผมว่าตัวเราน่าจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าจะให้อธิบายให้เห็นภาพ มันต้องทำยังไงไม่รู้ดิผม ในหัวผมถ้าจินตนาการผมรู้สึกว่าแบบ มันไม่น่าจะมีส่วน มันไม่น่าจะมีการกระทบต่อร่างกายของเราอะเท่าที่ผมคิดอะ แต่ก็ไม่รู้อันนี้ผมจินตนาการเอาจากข้อมูลที่ได้รับอะนะ ใช่ใช่มันน่าจะเหมือนมันน่าจะเหมือนกับการที่เรามองกระจกที่มันแบบว่ามันเว้าหรือมันนูน แล้วตัวเรามันเบี้ยว นี่ออกปะ คือมันจะเห็นแค่ว่าคนอื่นมองเข้ามา จะเห็นว่าตัวเราแบบว่าบวมขึ้นหรือโดนหดแต่ว่าในตัวเราเองที่อยู่ตรงห้วงมิติที่โดนบีบหรือโดนขยายอ่ะ น่าจะไม่รู้สึกอะไร เท่าที่ผมคิดนะผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เพราะว่ามันคือการบีบอัดหรือขยายทั้งห้วงมิติเลยมันไม่ใช่แค่แบบมันไม่ใช่แค่เราดึงตัวเราเอง เออเหมือนเรายืดได้หดได้แต่ไม่เป็นไรใช่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น ดูพวกนี้ต้องระวังหลายๆตัวยังเป็นแค่ theoretical concept อืม ผมเข้าใจครับเข้าใจว่ามันยังเป็นแค่ทฤษฎีแต่ก็มันผมว่ามันเป็นเรื่องที่อะไรที่น่าสนใจที่แบบ มันทำให้เรามานั่งจินตนาการได้แล้วมันก็สนุกดี